พอเตอร์ยิ้มหน่อยป๋าหน่อย
นี่
สวัสดีครับเพื่อน
มาแล้ว
ๆน้องพอตเตอร์วันนี้มาเที่ยวทะเลกับพี่ๆไบเบิลพี่ไบเบิลด้วยมาเที่ยวทะเลที่หาด เตยงามกันนะครับ วันนี้กำลังจะลงเล่นน้ำกันแล้วมาเล่นดินทรายกันก่อน ก่อนจะลงเล่นน้ำ เอาพอตเตอร์มานี่แล้วพอตเตอร์มานี่ก่อนเร็ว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 เดี๋ยวน้ำมาเร็วมาตักทรายก่อนเร็ว ตักทรายกับพี่ไบเบิลก่อนเร็ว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 เอาพี่ไบเบิลกำลังเอาเสบียงออก เทเลยเทเลยนะเทเลย เทเลย อ่าพี่เบิ้ลเทเลยพี่เบิ้ล เทเลยลูกนี่นะเทเทของเล่นเลย เทเลยอยากได้ไหนจะได้เอานี่นี่ อยากได้ไหนจะได้เอาตัก เทเลยอ่ะ เออโกยโกยโกยพี่อ่ะพอตเตอร์โกยพอตเตอร์โกย โกยโกยโกยน่ะดูพี่ไบเบิ้ลก็โกย
เอานี่เขาก่อนเอานี่เขาก่อน
เดี๋ยว โกยได้ได้ทำลูกเต่ากัน จะได้ทำลูกเต่ากันใครจะทำเต่า
ทำอะไรกัน ไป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 
พอตเตอร์ทำลาย ฮะ ทำอะไรนะ
ปูเหรอ
ปูโอ้หาปู โอ้หาปูเลยพี่เบิ้ลหาอะไร
อะไร
โอ้
อะไรเนี่ย
เออ เอาพี่เบิ้ลตักน้ำ ตักน้ำใส่รถตักไอ้ตักทรายใส่รถก่อน พี่เบิ้ลตักทรายใส่รถเลย เร็วๆจะได้ไปดั้มดั้มใส่น้ำ เดี๋ยวดูดูพี่เบิ้ลดูพี่เบิ้ล พอตเตอร์มาพอตเตอร์มานี่นี่มาช่วยพี่เบิ้ลแล้ว พอตเตอร์ตักทรายมาแล้วครับตักทรายมาแล้วโอเท ตักทรายมาแล้วเท เอาลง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  มาแล้ว บึ๊บ พี่เบิ้ลนั่งพี่เบิ้ลนั่ง นั่งรับน้ำเร็ว เออ ขึ้นใหญ่มาแล้วขึ้นใหญ่มาแล้ว จึบ ขึ้นใหญ่มาแล้วเออ ตักทรายด้วยตักทรายด้วยมีปูไหม
พอเตอร์ พอเตอร์ เตอร์เตอร์เตอร์
จบต่อจากนี้เราก็จะไปเที่ยวกันสวนนงนุชนะครับ